สวัสดีครับ ผมมาดูน้ำอีกรอบนะครับจากขึ้นน้ำมาได้สามวัน เดินไปดูน้ำกันหน่อยสิ เมื่อวานขึ้นทั้งวันนะครับแล้ววันนี้ก็มาขึ้นตั้งแต่เช้านะครับก็ ครึ่งบ่อแล้วได้ครึ่งบ่อแล้วเย่เย่เย่บ่อห้าไร่นะครับความลึกของของขอบบ่อเนี่ยมันสองเมตรนะครับอันนี้ก็ได้ครึ่งบ่อแล้ว ดีใจจังเลยวันนี้อาจจะไม่พอก็ขึ้นพรุ่งนี้เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เราได้ลงสาร ไอ อี ดี ที เอ ไปแล้วนะครับ กำจัดสารตกค้างแล้วก็กำจัดสารพิษอะไรพวกนี้นะครับ เราลงไปเรียบร้อยแล้ว ถุงกองตัวนี้สองชั้นนะครับถุงกองสองชั้น บ่อรอบนี้จะสกปรกหน่อย <laughs> ทำนาไว้งวดที่แล้วครับสกปรก ได้ครึ่งหนึ่งแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โอเค วันนี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เครื่องผมมันแรง <laughs> ลูกวินกระเด็นครับเมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จ ลูกวินกระเด็นกระเด็นอยู่ข้างล่างอยู่น่ะหลุดเลย นี่ ขึ้นสวนตรงไปอย่างนี้นะครับ นี่เอาครับพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อพาเที่ยวโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปของการเตรียมบ่อของผมจากหลังจากใส่ อี ดี ที เอ นะครับก็ จะเป็น ใส่ยาฆ่าเชื้อหรือยาคุมเชื้อนะครับผมใส่เป็นยาคุมเชื้อไอโอดีนนะครับ นี่ครับไอโอดีนที่ใช้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อไอโอดีนเข้มข้นนะครับ น้ำเข้มข้น หนึ่งขวดนะครับพอเลยห้าไร่ <laughs> ชนิดเข้มข้นเดี๋ยวเทเนื้อให้ดูนะครับเทเนื้อให้ดู นี่ครับเนื้อมัน จะเข้มข้นเหนียวเหนียวนะครับเหนียวเหนียวเออนะ เข้มข้นเหนียวเหนียว กลิ่นแรงดีด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวสาด สาดอันนี้ก่อนนะครับก็ไม่สะดวกถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวก็ เป็นการเป็นงานเสร็จแล้วก็ ลงคลิปให้ชมนะครับ วิธีการเตรียมเทียขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตักผสมอย่างนี้นะครับ อืมแล้วสาดเลยโคตร <laughs> วิธีง่ายๆครับวิธีง่าย ง่ายมากเลยเนี่ย เอ่อก็ยังไม่ทำ เอ่อติดเครื่องตีน้ำนะครับเราแค่ลงทุนไว้เฉยๆ อันนู้นก็เตรียมไว้พร้อมแล้วเห็นไหมครับ ในบ่อทั้งของผมทั้งหมดมันจะมีหกสิบใบนะครับใบพัด บ่อห้าไร่ ตอนนี้จะลองเลี้ยงกุ้งขาวดู ความรู้เราพอมีแล้วแต่ไม่รู้วิชาอันนั้นมันเป็นแค่วิชาการนะ แต่กว่าภาคปฏิบัตินี่ผมกำลังจะปฏิบัติครั้งแรกนะครับ ถ้าผ่านไปได้ดูดีโอเคเลย สาดครับ โอเคสวัสดียามเช้าครับมาถึงอีกวันแล้วนะครับ พาเดินออกหลังบ้านก่อน วันนี้พามาดูนะครับก็ขึ้นน้ำเรียบร้อยแล้ว รอบนี้ บ่อสกปรกจัง <laughs> นี่ครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ฟางค่าฟางค่าฟางยังมีอยู่เลยนะครับ ถามว่าใส่ไหมใส่แล้วนี่ใส่แล้วครับ ขึ้นน้ำมาน้ำน้ำข้างนอกนี่ขุ่นมากเลยนะครับขุ่น น่าจะเข้ามาในบ่อแล้วเกิดการตกตะกอนแล้วนะครับน้ำใสแล้ว เห็นไหมครับทิวทัศน์เห็นไหมครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ก็เมื่อวาน เราทำการ ลงยาฆ่าเชื้อไปแล้วครับคุมเชื้อนะครับคุมเชื้อไปแล้ว เอ่อออกฤทธิ์ประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราก็จะมา ทำการ เอ่อใส่ซีโอไลท์นะครับ ลงซีโอไลท์ กดตะกอนลงไปเลย ในบ่อ มันใสนะครับแต่พอได้ประมาณเดือนหนึ่งอะมันขุ่นกลับมาเหมือนเดิม <laughs> ยังหายังหาคำตอบไม่ได้ครับไก่บ่อผมเนี่ย <laughs> นี่ครับดูพี่ ดูครับพี่ๆน้องๆท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ดูนะครับความใสของมันเห็นไหมฮะ เนี่ย <laughs> มันใสจริงๆครับ ดูมันใสจากน้ำขุ่นๆนะครับ น้ำขึ้นมาขุ่นแต่มันเข้ามาได้ประมาณวันสองวันจะใสเลย ใสแจ๋วเลย นี่วันนี้เดี๋ยวผมทำการตั้งทุ่นแล้วนะครับ ตั้งทุ่นแล้ว รอมาหลายรอมาสามสี่วันแล้วไม่ได้ตั้งเลย ไม่ว่างครับขายของเนี่ยคนเยอะ ตรงตรงตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ทุ่นนี้ก็จะสิบห้าใบนะครับ แล้วก็จะมาตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวกำลังตั้งนะครับก็จะกำลังตั้งตรงนี้อีกสิบห้าใบทางนี้ผมจะจะใช้เป็นสามทางนะครับตรงนี้ก็จะ ยาวขึ้นไปทางนี้นะครับสามทางไอ้ส่วนมุมแคบที่เป็น ช่วงตัว L เข้ามานี่ก็เราจะเป็นสองทางครับ ฝั่งละสิบใบอันนี้ก็เริ่มตั้งไว้แล้วฮะโอ้โหต้นมะพร้าวบัง จะไปตัดต้นทิ้งเลย <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาตั้งทุ่นกันนะครับ ว้ายตอนนี้ก็บ่ายแล้วโค้งเข้ามานี่นี่ตัว L ตัวนี้ก็จะมีคู่หนึ่ง ต้องออกไว้นะครับ ความใสของน้ำนะครับ เนี่ยครับ เห็นดินนะครับเห็นดินลึกเลยนะครับ นี่คือความใสของมัน เออ ใส่ได้ประมาณ เดือนหนึ่ง <laughs> ที่เหลือคุณเชื่อผมดิ <laughs> ผมลองแล้วสามขอบก็คุณสามขอบอะสายแรกๆอย่างเงี้ยครับ <laughs> วิวทิวทัศน์นะครับ ง่วงก็ไปนอนใต้ต้นมะม่วง หิวน้ำก็ไปกินมะพร้าวครับ อุดมสมบูรณ์